สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบกระดูกค่ะ สำหรับระบบกระดูกนะคะ ก็จะมีประกอบด้วย2ส่วนใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ก็คืออะไรคะพี่หมี
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือโครงกระดูกแกนค่ะ
ค่ะ หรือว่า axial skeleton นะคะ
ที่สองนะคะก็คือโครงกระดูกระยางค่ะ
หรือว่า appendicular skeleton นะคะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือกระดูกแกนนะคะ ส่วนประกอบต่างๆ ก็มีกะโหลกศีรษะค่ะ มีจำนวน 22 ชิ้นค่ะ นี่นะคะกะโหลกศีรษะมีจำนวน 22 ชิ้นค่ะ นี่นะคะกะโหลกศีรษะ แล้วก็ ต่อไปนะคะก็คือกระดูกหูค่ะ กระดูกหูจะมีจำนวนทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ ส่วนกระดูกโคนลิ้นนะคะ จะมี 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็กระดูกสันหลังจำนวนทั้งหมด 26 ชิ้นค่ะ
สันหลังยาวลงมาเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็กระดูกซี่โครงจำนวน 24 ชิ้นค่ะ แล้วก็กระดูกอก 1 ชิ้นค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนต่อไปนะคะ เรียกว่ากระดูกระยางค่ะสำหรับกระดูกระยางในผู้ใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน160 ขออภัยค่ะ 126 ชิ้นค่ะ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของแขนและขาของร่างกายค่ะ กระดูกส่วนนี้นะคะ จะช่วยในการเคลื่อนไหวค่ะ โดยแบ่งเป็น 6 ส่วนค่ะ ได้แก่ส่วนแรกนะคะ เป็นส่วนไหล่ค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวพี่นุ่นจะโชว์ส่วนไหล่ให้ดูนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ คือกระดูกแขนค่ะ มีทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ กระดูกมือค่ะ มีทั้งหมด 54 ชิ้นนะคะ ถือว่ามีเยอะมากเลยนะคะ ในมือของเรา เพราะเราต้องใช้มือในการจับของต่างๆเนี่ยค่ะ เราต้องเคลื่อนไหวเยอะค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกระดูกเชิงกรานค่ะ จะมีทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ เชิงกรานก็อยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนจากสะโพกลงไปนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ เป็นกระดูกขาค่ะ มีทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะ และส่วนสุดท้ายค่ะ กระดูกเท้าค่ะ มีทั้งหมด 52 ชิ้นด้วยกันค่ะ
เพื่อนเพื่อน
อย่าลืม
ดื่มนมเพื่อทำให้
กระดูกในร่างกาย
ของเราแข็งแรง
แข็งแรง
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ